สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอแนะนำนะครับเกี่ยวกับการกรอกข้อมูลอ่า MOE นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเริ่มจากการที่เข้ามาหน้าเว็บของโรงเรียนมาลาอีสงเคราะห์ครับ คลิกเข้ามาครับเข้าสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ครับจากนั้นนะครับก็หาระบบดูแลช่วยเหลือครับ ล็อกอินเข้าสู่ห้องเรียนที่เราดูแลครับ ผมจะยกตัวอย่างห้องป หนึ่งนะครับ กรอกรหัสผ่านครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับก็อาจจะมีหัวข้อของการกรอกอีเมลนะครับ อ่า MOE ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆที่ จะต้องใช้ในการกรอกเพื่อสมัครอีเมลนะครับเริ่มตั้งแต่เลขที่บัตรประชาชนนะครับอีเมลที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้สร้างให้นะครับชื่อของนักเรียนแล้วก็วันเกิดนะครับวันเกิดเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นปีของคศนะครับซึ่ง ใน ระบบ MOE นะครับเขาไม่ได้ให้กรอกปีพศเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับเขาให้ปีกรอกปีคศนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปดูกันเลยครับ วิธีการกรอกนะครับสมมุติว่าอ่าอันนี้นะครับ คนแรกนะครับ ไล่มาอีเมลนี้นะครับอีเมลแรกเลย ของเด็กชายเพิ่มรักมาเงินนะครับ กดเข้าไปนะครับ อ้าวไม่ใช่ครับ <laughs> ขออภัยลืมยังไม่ได้สมัครเราต้องสร้างบัญชีผู้ใช้งานใหม่ก่อนนะครับจากนั้นอีเมลนะข้อมูล อยู่ข้อมูลที่ต้องการนะครับ นี่นะครับจะอยู่ในชีตนี้หมดแล้วนะครับก็ก๊อปจากชีตนั้นมาใส่ นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับต้องรบกวนเป็นเบอร์โทรของคุณครูประจำชั้นนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดตรงนี้นะครับจะเป็นการติ๊กเนาะ จะเป็นการติ๊กซึ่งก็มีข้อมูลตรงนี้มาให้แล้วนะครับถ้าเขาไปวางได้จะง่ายมากครับแต่ว่ามันไม่ง่ายครับมันเป็นการติ๊กเข้าไปติ๊กนะครับ แล้วก็มีรหัส ผ่านนะครับก็ อันนี้ขอให้เป็นรหัสผ่านนะครับเหมือนกันหมดเนาะเป็น หนึ่งถึงแปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็กดสมัครนะครับ เมื่อกดสมัครแล้วอ่ะผมยกตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เด็กชายอ่าเด็กชายนะครับเด็กชายแล้วก็ชื่อ ชื่อชื่อชื่อ นี่นะครับเพิ่มรักนะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับมาเงิน น่าจะโอเคนะครับ อันนี้ผมพยายามเคาะให้มันชิดนะครับเลขบัตรประชาชน เลขบัตรประชาชนอันนี้สมมุตินะครับว่าเป็นเลขของน้องแต่ไม่ใช่หรอกครับนี่ อ่ะวันเดือนปีนะครับวันเดือนปีก็จะเป็นห้า หนึ่ง อ่า เดือนหนึ่งเนาะวันที่ปีก่อนปีก่อนสองพันสิบเจ็ดนะครับ สองพันสิบเจ็ด อ่ะกดนี่เลยก็ได้นะครับสองพันสิบเจ็ดเลื่อนลงมา เอ่ออยู่ไหนเอ่ยอันนี้นะครับสองพันสิบเจ็ดแล้วก็เมื่อกี้เดือนหนึ่ง ใช่ไหมครับเดือนหนึ่งวันที่ห้า ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้มาเลยตรงกันเลยนะครับ นี่ ใช่ไหมมัน โอเคนะครับ แล้วก็เลือกเพศนะครับเลือกเพศชายที่จริงไม่น่าจะต้องเลือกเนาะข้างบนมันบอกอยู่แล้วนะครับเบอร์โทรอ่ะผมอ่าเอาเป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ อ่า จากนั้นนะครับรหัสผ่านรบกวนให้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับเหมือนกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแล้วก็สมัครสมาชิกครับกดยอมรับก่อนไม่งั้นสมัครไม่ได้นะครับ โอเคครับเมื่อมาถึงหน้านี้ไม่ต้องกดยืนยันใดๆเลยนะครับปิดไปได้เลยครับ อ่านี่ถือว่าเสร็จแล้วหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นต้องอ่าบอกกันว่าเพิ่มรักนี่ไม่ต้องแล้วนะครับผมคลิกให้เรียบร้อยแล้ว ก็ปิดไปนะครับ จากนั้นก็มาคลิกใหม่ครับ แล้วก็กรอกข้อมูลนักเรียนคนต่อไปครับจนครบนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถกรอกข้อมูลอีเมลก็สามารถสมัครอีเมลของนักเรียนได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับจบไว้แต่เพียงเท่านี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับ